จังกันก็ได้ แย่งกันก็ได้ครับ นี่แหละบอกกับความเป็นเป็นตะแตกก็มู เพราะว่าเวลารถมันเลี้ยวมันเลี้ยวมา ทางกลางมันเป็นไดดอก ให้มันสูงให้มันสูงทางกลางมันมีปัญหาเลยของความนี่มันเต็มเปี้ยรถ มันเนี่ยสิบเส้นพอดี เอาครับช่วงนี้พี่น้องเขา กำลัง พากันเทถนนคอนกรีตนะครับทางเขาวัด นะครับโดยงบประมาณแรงศรัทธาจากพี่น้องม่องอุดมของเขานี่แหละนะครับผม ซอยกันคนละ สี่ร้อยห้าร้อยคนละร้อยสองร้อยคนละพัน บัตรกำลังพัฒนาใหม่นี้ยังน้อย พี่น้องเขามาซอยหลายอยู่ เมื่อเช้านี้บ่อยู่ครับไปประชุม ก็มีพี่น้องเพิ่นมาซอยผู้ดูแล หลายครับพี่น้องก็มาซอยหลายอยู่ดอกเทิงเงินเทิงแรงนี่ล่ะซอยกันไป คันบ่เฮ็ดก็บ่มีผู้ใดเฮ็ดล่ะ บ้านเจ้าของบ่เฮ็ดก็จักให้บ้านอื่นเขามาเฮ็ดเขาบ่เฮ็ดให้ละ ด้วยความร่วมแรงร่วมใจครับงบ บริจาคเงินบริจาคจากพี่น้องเขานี่ล่ะ แต่ว่าส่งหินหินหลายปานใดวะฮะ หินหินหน่อย หินก็ส่งหน่อยแต่ซั่นเนาะ บ่หินหน่อยหลายก็บ่ดีเด้ แตก ต้อง เอากำลังอยู่กับเทครับผม ซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างตัว ถ้างบหลวงอายุประมาณ เกือบสองแสนแหละครับผมแต่ว่างบชาวบ้านเองก็ ประมาณสี่หมื่นห้าหมื่นแหละ ก็รับเบาเก่าเนาะ
เอามางานก็เป็นผัก
ว่า
ขายเสียงขายที่โต๊ะก็ยังได้กินข้าววันเด็ก คือคือ โอ้ มีการพักกินเขานำเลย
ได้เอาไปกินเอาไปกินคนไม่ค่อยนะ เราเอาคนตัว ถอดได้แล้ว ถอดแบบเขาขึ้นมาเขาเขียว น้ำกินเบิด ไปเดี๋ยวจะพูดได้เนาะไปเอาได้เนาะ เนี่ย เดี๋ยวมันยึดพวงอีกแบบนึงพอดี
เอามาอีกเอาออกมาอีก เอาออกมาอีกยัง เออว่าสันเนี่ยเอาออกมาอีกยังเนี่ยเออ
เพราะเพราะเราว่า
นะ
เพราะเราได้
แต่ว่าถ้าดีวิทย์หรอวะ
มันยึดแล้วมันเกี่ยวอยู่หรอกเกี่ยวต้องเกี่ยวกว้าง ต้องเกี่ยวบ้านอยู่เลย
ไปเย็ดเอาออกอีก
ออกไปเก็ตออกอีก
เอาต่อหัว ต่อหัวมาเลยตัวนี้ ต่อหัวมาเลยบอกบอกคนนี้ ต่อหัวมันเขาวัดกันในตัวกันกัน
ยาพัดเลย
หัวพ่อไปพูดพ่อพูดให้มันคงครับพี่ มันตีโค้งมาเลยตีโค้งมาเลยครับตีโค้งมาเลย เงี้ยตีโค้งมาเลย เอาไปตีโค้งก็ได้เลย บ่ได้เข้าไปตีโค้งกันที่แรกเลย
แต่ว่าที่แรก
ถ้าตอนแรกโค้งไว้ มาไว้นอก
บอกว่ามันบ่ได้เฮ็ดถึงที่มันก็เลยบ่ได้โค้ง เฮ้ยหลายที่ ว่าปิดแต่พื้น
เดี๋ยวทำนี่ทำนะ
หัวยังไปพื้น
ต้องวัดให้พอกันเลย วัดพอกันมันก็ว่า
วัดชุดเลขตัวแดง
ว่า
นั่นน่ะเป็นเกณฑ์อ่ะนั่นน่ะเป็นเกณฑ์อ่ะ ถ้านั่นเป็นเกณฑ์ไว้
เอาตั้งนั่นก่อนก่อน ผมนั่น โค้งมันถึงงานนี่ เออนั่นแหละมันเป็นตั้มนั่นเลย
ว่าอีกเจ้านึงก็เนี่ย
แล้วอีกตัวนึงละมันมาถึงถึงหมด
เทเทที่แรกแล้วที่แล้วหลาย
นี่ไหมเอาผมก็เสียไหม
สองรถ
อันนี้ก็หนาเนี่ยมันมันหนาได้เนี่ยเพราะว่ามองนี้เขาตั้งถึงซื้อ เกี่ยวมองมันหนาอยู่
มันบ่หนาแต่อยู่รอไอ้
เนี่ย
เล็กอยู่ห้องแล้วรอแบบอยู่ห้อง
มันหนาอยู่ตรงกลาง
กลางรับน้ำหนักได้เป็นงานที่ตัน
กลางไม่รับหรอก เพราะว่ามันถือได้งับรับกันไปเลยนะ อันนี้เขาก็เฮ็ดโค้งไหมโค้งไปตามโค้งเลยนะ โอเคเห็นไรเท่อีก
เอารถเขาทางไหน
รถเขาทั้งคุณเนี่ย ผมว่าเขาได้อยู่สามคิ้วไหม ตามประเทศไปว่าอีกแบบนึง
เที่ยวนี้เขาได้เยอะนะสองเที่ยวเที่ยวเขาไม่หรอก เที่ยวนี้เขาเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เท่านี้ไว้มันบิดโค้งนี่นะ เอามาวัดนี่ให้มันได้ที่เมตรต่ำกันนะ โค้งให้มันตีโค้งมันเนี่ย ว่างแบบมันก็เขาตีโค้งเลยหรอก มันต้องตีโค้งเนี่ย เอาว่าเฮ็ดงานบ่ผ่านเฮ็ดงานบ่ผ่าน เฮ้ย ตายมาที่ยังครับมึงอ่ะ เนี่ยตีโค้งมาเล่น
เอาเอาจะพูดว่าจะพูดว่าอยู่
มาแลนผ้าปูนครับ
ว่าเฮ็ด งานบ่เปลี่ยนกันมันบ่ตีโค้งบ่ตก ทำตีมันตีแล้ว โอ้เกือบห้าสิบเมตรเป็นอย่างเงี้ย อันนี้เราแบบขึ้นมาโพดอันนี้ แบบลงมาโพด
ตัวนี้พอดีเด้
อืมแต่ว่า ตัวกลาง
มันเอียง
ต้องมาเร่งอีกคนนึงต้องมาเร่งเวลาตั้งแบบ
ตรงนั้นมันเอียง
มันแองมันเอียง
มันเป็นแอ่งเลย
แต่ว่ามันก็เอียงลงพอดีกับน้ำไหลแต่ว่ามันก็ เอาให้มันแล้วมื้อนี้รถสั่งเข้ามาเลยมันแล้วรถ เดี๋ยวจะขอเพิ่นหน่อยสองหมื่น มันก็จะเอามาขึ้น เมื่อเรามาขึ้นหมายถึงว่าเงินวัดหลับผสมเอา หมูมีอยู่สี่หมื่น มึงประสบการณ์หลายดีนัด
มีสองปีเดี๋ยว
มาอยู่เหนียวเตี้ย
โอ้ยเที่ยวสุดท้าย
พี่กับพระเตียดเถียวรถไทยมาเนี่ยคำมาเนี่ยอ่ามึงเอ้ย
พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มาติด นำมานํติดสองเที่ยพุ่นเด้นี่ ออกจากนี้ก็ไปติดอีก
ทดลองพละกำลังมึงนัดซื้อดอก
สองเที่ย จนเป็นเมแหละครับพี่น้องเอ้ย
โอ้ยันร้องที่เขาไม่คำ
แต่ก็คือเก่าล่ะเพราะว่าความสามัคคีของพี่น้องเฮา จังได๋ก็ขึ้น อันนี้ติด เที่ยที่สองเนี่ยเที่ยที่สองเที่ย
ติดรอบอีกรอบสองครับนี่
เที่ยแรกติดทางเขาเข้ามาในกลางวัดก็ติดอีกครับพี่น้องครับ
โอ้ตาย ไม่อยากแล้วอยากทัวร์วะเนาะเนาะ
ก็เป็นเที่ยวสุดท้าย ว่าสิแล้วตะเวนเนี่ยก็เลยบ่แล้วตะเวนจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็น